ไม่ได้คอยใครมารักถ้าอยากจะรักจงดูให้ดีผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีไรดีนักหนาเป็นเพียงผู้ชายซะซือหนึ่งคนไม่ล่อแถมจนน้าเอือมระอาอย่าคิดจะมาหลอกลวงให้ช้ำหัวใจ อยากจะขอขอความรักจริงใจจะมีไหมให้ชายคนนี้คนที่เจ็บช้ำม,มาจากความรักที่มาย่ำยีจะปวดทุกทีที่มีความรักในใจ ขอสักครั้งคนรักจริงใจจะมีไหมความรักที่จริงจังขอเธอหนงถ้าเธอไม่คิดจีรังหยุดอยู่ตรงนั้นอย่ากล่าวเข้ามา ขอเถิดวันนี้ขอเป็นครั้งสุดท้ายหยุดทำลายหัวใจเถิดนาขอแค่คนรักจริงไม่ทิ้งให้เสียน้ำตาจะขอสัญญาฉันจะรักเธอสุดหัวใจ ขอสักครั้งคนรักจริงใจจะมีไหมความรักที่จริงจังขอเธอนะถ้าเธอไม่คิดจีรังหยุดอยู่ตรงนั้นอย่ากล่าวเข้ามา ขอเถิดวันนี้ขอเป็นครั้งสุดท้ายหยุดทำลายหัวใจเถิดนาขอแค่คนรักจริงไม่ทิ้งให้เสียน้ำตาจะขอสัญญาฉันจะรักเธอสุดหัวใจ จะขอสัญญาฉันจะรักเธอสุดหัวใจ